สวัสดีเจ้าเงงเจ้า รักบ้านเกิดสาวเหนือเจ้า วันนี้เราเดินทางขึ้นดอยเจ้าขึ้นดอยมาเกี่ยวข้าว
งามอีแล้ววันหน้าเขา
นี่วันนี้มากับเพื่อนๆหลายคนเลยเจ้านี่ เอ้ยยกมือหน่อยค่ะทุกคนนี่ วันนี้เรามาอย่างกันก็
มาเกี่ยวข้าวเจ้
มาเกี่ยวข้าวจ้า
อืมมารับจ้าง
า
โอ้นี่ดูสองข้างทางเจ้าฝั่งนี้เปิ้นก็จะปลูกเป็นถั่วลิสงค่ะถั่วลิสงก็งามขนาดเลยเจ้าเข้าอยู่ด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายไร่ข้าวงามๆให้พอนะเจ้า
ห้ามเกี่ยวแล้วเอามันแล้วแล้วมอง
วันนี้รับรองม่วนแน่นอนสนุกสนานเฮฮาเห็นตั้งหลังก็เจ้า ไร่ข้าวอยู่ที่อยู่บนดอย ตัวนี้จะเป็นข้าวข้าวเหนียวเจ้าเป็นข้าวเหนียวนะเจ้า เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะเจ้า ตอนนี้เราเริ่มเดินลงไปข้างล่างเจ้าเราต้องเดินนะเจ้ารถมาบ่ได้เจ้า เพราะว่า หนทางมันลื่นเนาะ โอ้โหข้าวเป็นปลูกไว้เยอะมาก คิดว่าน่าจะแหมหลายวันอยู่นะเจ้ากว่าจะแล้ว ตรงนี้ก็มีหลุมปลาเล็กๆ นี่เจ้ามันเป็นข้าว อันนี้คือไร่ข้าวเจ้าโอ้โหทางเดินข้าวเป็นเม็ดงามขนาดเลยเจ้า เนี่ย ตัวนี้เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวข้าวมันก็จะเม็ดเล็กๆเล็กๆเหมือนเหมือนข้าวกอขอหกอะเจ้าแต่ว่าตอนอันนี้มันปลูกบนดอยเนาะสำหรับ พื้นที่ที่ใช้น้ำน้อยนะเจ้าจะเป็นข้าวพันธุ์นี้เจ้า โอ้โหอิจฉาเปิ้นจังเลยเปิ้นมีข้าวนัก วันนี้เปิ้นก็ได้จ้างพนักงานมาหลายคนอยู่เจ้า ดูดิฝั่งนู้นยังเขียวอยู่เลยเจ้า นี่เจ้าเรามาถึงไร่ข้าวแล้วเจ้าไร่ข้าวแสนสุขคุณแม่แม่เลี้ยงเปิ้นกำลังเกี่ยวข้าวอยู่เจ้า นี่แม่เลี้ยงโบกมือทักทายจิม ทาลิปสติกมาหรือยัง
ยังไม่ได้ท้าเลย
<laughs> แม่เลี้ยงอ้าวมึง โอ้ย
แตกนี่ทำได้
อันนี้อันนี้คือจี้จี้ยังอย่างก็ไล่นกแหละ
จี้ไล่นกไล่หนู
อ๋อเป็นโอจี้ไล่นกไล่หนูอุ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาตกใจหมดเลยเจ้า
หนูคุยเข้า
เออเนี่ยหนูเพิ่นกินข้าวนะ โอ้กำลังสวยงามเลยเจ้า ตัวนี้เป็นข้าวหนอนเจ้าข้าวเหนียว หรือว่าพันซิวแม่จันนะข้าวพันซิวแม่จันเจ้า นี่เจ้าตอนนี้เขาเริ่มออกมาเกี่ยวข้าวแล้วเจ้านี่ แต่ละคน
ไอ้เขาอยู่ใกล้กันจิตั้งต้น
โอ้โห
อ้าวโคตรกา
อยู่ใกล้กันเกินไปหรือเปล่ามัน
โคตรไปกา
แอดเป็นปากกระป๋องละเนี่ยเจ้า ข้างหน้าตีหันเพิ่นเป็นภูลังกาเจ้า ได้แล้วเจ้าข้าวหนึ่งกำข้าวให้งามๆเลยเจ้า เกี่ยวจะเกี่ยวใบยาวเนอะเจ้าจะเกี่ยวสั้นเพราะว่าเปิ้นจะเอาไปเข้าเครื่องโม่เข้าเนอะเจ้ามันจะง่ายแต่เจ้า เกี่ยวเสร็จเราก็จะเอามาวางไว้บนต่อข้าวแบบนี้เจ้าให้มันแห้งแห้งเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บ มาเก็บเอาไปเข้าเครื่องโม่ของกำหนึ่งนะเจ้า อืมโอเคค่ะ ทำงานต่อเจ้าทำงานไปเรื่อยๆ เอาละ ตอนนี้พักเที่ยงเลยเจ้ากำลังจะกินข้าวกันเลยเจ้ากับข้าวมีเยอะแยะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาพอเนาะว่าวันนี้เจ้าของสวนเปิ้นเนี่ยอย่างเลี่ยงเนาะแล้วก็แต่ว่าหมูเฮาก็มีห่อกันมาต้อยหน่อยเจ้าเอามากินด้วยกันหลายอย่างมากเจ้าเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ
เออน่าพ่อกระทายหูพ่อกระฮือเที่ยวไหนออก
นี่กับข้าววันนี้
เฮ้ยน้ำมี
โอ้มีเยอะแยะ
ตอนไก่กูมีเหลือ
ลุงพัดผูนะผูห้อยนี่นะหม้อไข่ทุก
อาลาล่ามาแล้ว เจ้าของสวนปัญญาแกงผักกาดใส่ไก่โอ้โห
คอตับ
กินไก่เยอะมาก
พออันเอากระเป๋าไปไปป้นก็ได้ไปจะกินน้ำไม่ดู
นี่เจ้ากับข้าว เนี่ยมีทั้งผัก มีทั้งน้ำพริก มีทั้งปูมีทั้งพัดปูผาอันนี้ของปูผานี่ อร่อยค่ะ
ต้มน้ำหิน้ำหิ
อืม
พี่เห็นแมงวันลงน้ำพริกแล้วเนอะ
เอาน้ำแข็งนะ
นี่คือพนักงานเกี่ยวข้าววันนี้เจ้า นี่ตั้งหน้านี่แม่เลี้ยงนี่ยิ้มแฉ่งอยู่นี่ เอ่อวันนี้กี่คนเนี่ย
พนักงานหนาว
เจ้าวันวันนี้ก็ทำงานวันค่ำแล้วเจ้า แล้วก็ใกล้จะถึงตอนนี้ก็แรงแล้วเนาะ เขาก็พักกินข้าวกินอย่างเรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยววันนี้ง่ายๆจะปิกบ้านแล้วเจ้า เป็นจะได้บ้างเจ้าสำหรับคลิปนี้วันนี้ ให้เข้านี่ของเปิ้ลนี่งามขนาดเลยเจ้า แต่เป็นของคนอื่นนะเจ้าของง่ายๆบ่งามขนาดนี้ของง่ายๆมีแต่หญ้าเจ้า นี่คือบรรยากาศยามเย็นเจ้า เย็นๆมาก็บ่มีแดดเลยเจ้า ฝนล่มลมตก งามเหมาะขนาดเลยเจ้าบรรยากาศ ตอนนี้ได้เวลาเลิกงานแล้วเจ้าเดินทางกลับบ้านกันแล้วเจ้า นี่ กลับบ้านกันอย่างมีความสุขเจ้า กับบรรยากาศสวยๆลมเย็นๆเจ้า เหมาะขนาดเลยเจ้า วันนี้ไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหารอบหนึ่งเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ง่ายๆตัวด้วยเจ้า